ล่าสุดช่อง7แจ้งข่าวดี เวียร์และฐิสา เตรียมลงจอฉายที่จีนในเรื่องนี้เรียกได้ว่าล่าสุดทางด้านช่อง7ได้ออกมาแจ้งข่าวดี ละครไทยโกอินเตอร์อีกเรื่องแล้ว เมื่อละครเรื่องสัมปทานหัวใจ ที่นำแสดงโดยคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์และคุณฐิสา วริฏฐิสา เตรียมลงจอฉายที่ประเทศจีน โดยล่าสุดทางด้านเพจ Account CH7HD ได้ระบุเอาไว้ว่าละครสัมปทานหัวใจ หลังช่อง7ได้จัดรีรัน ล่าสุดถึงคราวแฟนๆชาวจีนสามารถรับชมกันได้แล้ว ผ่านทางแพลตฟอร์มของทางจีนได้หลายๆช่องทางเลย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ